อากาศในป่าหน้าแล้งร้อนจัด ต้นไม้ใหญ่น้อยทิ้งใบลงเกลื่อนพื้นดิน แหล่งน้ำตามหนองบึงและลำห้วยเล็กๆในป่าแห้งขอด คลองท่าลาดก็น้ำน้อย จนเรือเมใหญ่แล่นเข้ามาไม่ถึงเกาะขนุน ทำให้คนที่เดินทางมาจากในเมือง ต้องมาต่อด้วยเกวียนอีกที ความร้อนแล้งทำให้เกิดไฟป่าไหม้ลามไปทั่ว ค่ำคืนในป่าที่เคยมืดมิด ก็กลับมีแสงไฟสว่างโร่ที่โน่นบ้างที่นี่บ้าง กลิ่นควันไฟตลบอบอวนตลอดวัน ควันจากไฟป่าทำให้เกิดเป็นหมอกควัน ตอนกลางวันท้องฟ้าจึงหม่นมัวครึ้มไปด้วยหมอกแดด หน้าแล้งเป็นฤดูที่ทำไม้ได้สะดวกที่สุด ทั้งการบุกเข้าไปตัดโค่นและชักลากออกมาข้างนอก ต้นไม้ใหญ่ในป่าต้นแล้วต้นเล่า ยาง แดง ตะแบก ตะเคียน เคี่ยมประดู่ เต็ง และมะค่า ไม้เนื้อแข็งชั้นดีราคาสูงเหล่านี้ ถูกตัดโค่นลงมาวางเรียงรายทั่วป่า แต่ละต้นแม้จะล้มลงมานอนแล้ว เส้นผ่าศูนย์กลางยังสูงเลยหัว ป่าลึกที่เคยเงียบสงัดปราศจากผู้คนรบกวน กลับอึกกระทึกไปด้วยเสียงเลื่อย เสียงขวาน และเสียงครางกระหึ่มของรถซุงที่บุกตะลุยเข้าไปในดงลึก เพื่อชักลากไม้ซุงท่อนใหญ่ ออกมากองไว้ที่รวมหมอนไม้ลาดกระทิง ไม้ใหญ่ขนาดนี้กว่าจะกว้านด้วยรอกขึ้นมาบนรถได้ต้องใช้เวลานาน ความใหญ่ของไม้ทำให้รถซุงบรรทุกได้เที่ยวละท่อนเดียวเท่านั้น แถมต้องตัดให้สั้นเหลือเพียง3 หรือ 4 เมตร ไม่อย่างนั้นน้ำหนักของไม้จะทำให้รถรับไม่ไหว อุบัติเหตุในป่าเกิดขึ้นได้ไม่เว้นแต่ละวัน บางทีรถซุงก็พลิกคว่ำจากน้ำหนักไม้ที่มากเกินพิกัด และเส้นทางในป่าขรุขระลาดเอียงไม่ได้ระดับ หรือบางทีก็โซ่ขาดระหว่างชักรอกไม้ขึ้นรถ เรื่องบาดเจ็บล้มตายในป่าเป็นเรื่องธรรมดาที่อาจเกิดกับใครก็ได้ไม่มีข้อยกเว้น แต่อุบัติเหตุยังเป็นเรื่องพอจะป้องกันหลีกเลี่ยงได้ ไข้ป่าหรือมาลาเรียต่างหากที่ยากจะป้องกัน ป่าทึบขนาดนั้น แม้หัวหน้าคนงานจะพยายามกำชับนักหนาว่าให้นอนกลางมุ้งทุกคืน แต่บางทียุงก็กัดตั้งแต่ยังไม่เข้ามุ้งนอน หรือหลายคนพอเมาได้ที่ก็ล้มพับหลับคาวงเหล้า ตื่นเช้าขึ้นมากว่าจะรู้ตัวยุงก็กัดเป็นผื่นลายไปทั้งแขน ไข้ป่าในดงนี้แรงจนยาสมัยนั้นเอาไม่ค่อยอยู่ บางทีตอนเช้าแค่ปวดหัวตัวร้อน พอบ่ายก็จับไข้หนาวสั่นทันที หลังจากไข้จับสลับกับส่างไปทั้งคืน พอรุ่งเช้าก็ตาย ส่วนมากตายแล้วก็เผากันในป่า มีบางรายเท่านั้นที่เอาศพออกมาเผาข้างนอก หรือไม่ก็ฝังไว้รอญาติจากต่างจังหวัด มาขุดเอาไปเผาที่บ้านเกิด อยู่ในป่าอย่างนี้เรื่องได้ข่าวคนตาย กลายเป็นเรื่องธรรมดาไปเสียแล้ว ทางรถไฟลากไม้จากลาดกระทิงมาเกาะขนุน ใช้เวลาสร้างอยู่นานหลายเดือน ในที่สุดก็สำเร็จเรียบร้อย บริษัทสั่งหัวรถจักรขนาดเล็กเข้ามาถึงแล้ว พร้อมทั้งตู้พ่วงเปิดโล่งบรรทุกไม้หลายสิบตู้ ระหว่างนี้ขามได้รับคำสั่งจากลุงแนบ ให้เป็นหัวหน้างานในการสร้างทาง จึงมีโอกาสใกล้ชิดสนิทสนมกับรำเพยยิ่งขึ้น ทั้งการที่ต้องไปติดต่อรับเครื่องไม้เครื่องมือ หรือปรึกษาหารือปัญหาต่างๆที่บ้านลุงแนบ บางทีไปแล้วไม่เจอพ่อ แต่กลับเจอลูกสาวแทน โดยเฉพาะเรื่องอาหารทั้ง3มื้อที่ป้ารำพึงแม่ของรำเพยเป็นคนทำ ในฐานะลูกมือของแม่ รำเพยมักจะมีกับข้าวดีๆแอบไว้ให้ขามเป็นพิเศษอยู่เสมอ เรื่องนี้สารแอบกระเซ้าเพื่อนอยู่บ่อยๆ เกิดเป็นคนรูปหล่ออย่างเองนี่ดีหลายอย่างเว้ย นอกจากพ่อจะไว้ใจให้เป็นหัวหน้าคนงานแล้ว ลูกสาวยังแอบเก็บอาหารดีๆไว้ให้กินอีก ขามได้ฟังแล้วผลักหัวเพื่อนด้วยความเขิน เฮ้ยบ้า อย่าไปพูดอย่างนั้น ผู้หญิงเขาจะเสียหาย เขามีน้ำใจกับข้าก็ดีแล้ว เอ็งอยากให้เขาทะเลาะกับข้าหรือไงเพื่อน เปล่า ที่พูดนี่ไม่ใช่อิจฉา แต่ข้าดีใจกับเอ็งต่างหาก แต่ว่าใจเย็นๆนะเพื่อน ทำไม่ดีลุงแนบตีหัวแตกแน่ แกห่วงลูกสาวยังกะอะไรดี สารพูดแล้วมองลุงแนบที่กำลังไล่ลูกสาวให้เข้าไปช่วยแม่ในครัว คงจะกลัวมาอยู่ใกล้คนงานมากเกินไป ขามมองดูพ่อลูกคู่นี้แล้วอดหัวเราะไม่ได้ ดูแก กลัวแม้แต่ลูกสาวจะเข้ามาใกล้เรา หวงอย่างนี้ใครจะไปทำอะไรได้วะ สารหันมายักคิ้วให้เพื่อน ไม่แน่หรอกเว้ย มันสำคัญที่คนกลางมากกว่า ยิ่งหวงอย่างนี้ละ ระวังให้ดีเถอะ ข้าเห็นมานักแล้ว เมื่อก่อนเมียข้าพ่อเขาก็หวงอย่างนี้แหละ แต่เจ้าตัวเขาเต็มใจเสียอย่าง ไม่ช้าก็เสร็จเรา อ๋อ อย่างนี้นี่เอง มีประสบการณ์มาก่อนก็ไม่บอก อย่างนี้เห็นทีข้าต้องขอเรียนวิชาจากเองเสียแล้ว คิดค่ายกครูเท่าไหร่วะ ขามพูดแล้วหัวเราะอย่างขบขัน ขอเหล้าขาวขวดเดียวเท่านั้น ถ้าเองสำเร็จข้าก็ดีใจแล้ว แต่เชื่อเถอะ รำเพยไม่หนีเองไปไหนแน่นอน ข้อสังเกตของสาร มีเค้าของความจริงจนขามเองก็รู้สึกได้ แต่เพราะไม่อยากเข้าข้างตัวเองมากไป จึงคิดเสียว่าเป็นความบังเอิญมากกว่า ข้างรำเพยนั้นเธอรู้สึกอบอุ่นและสบายใจทุกครั้ง ที่ได้สนทนาปราศัยกับชายหนุ่มอย่างสนิทสนม อาจเป็นเพราะนอกจากพ่อแม่แล้ว เธอไม่มีเพื่อนฝูงรุ่นราวคราวเดียวกันที่ไหนอีก คนงานในนี้ส่วนมากเป็นคนหนุ่ม แต่ละคนดูสกปรกหยาบคายไม่น่าไว้ใจ บางคนก็ออกทะลึ่ง ชอบใช้สายตาแทะโลมอย่างไม่อาย บ้างก็ซื่อเซ่อสมองทึบจนพูดจากันไม่รู้เรื่อง บางคนมีครอบครัวติดมาด้วยก็ล้วนแต่ลูกยังเล็กเป็นเด็กทารกเสียส่วนใหญ่ จะหาใครที่พอจะพูดคุยกันได้ไม่มีเลย ผิดกับขาม ที่นอกจากผิวพรรณหน้าตาสะอาดสะอ้าน ผิดกว่าคนงานทั่วไปแล้ว ยังสุภาพเรียบร้อยและฉลาดหลักแหลม พูดจาน่าเลื่อมใสแบบคนมีความรู้ ได้คุยด้วยแล้ว รู้สึกอบอุ่นยิ่งกว่าพ่อหรือพี่ชายดีๆที่เธอไม่เคยมีกับเขา ยิ่งมีโอกาสใกล้ชิดกันนานวันเข้า เธอก็ยิ่งรู้สึกว่า เขาคือคนที่วันไหนไม่ได้พบหน้า ป่าก็ดูเหมือนจะเงียบเหงาน่ากลัว วันเวลาก็ผ่านไปอย่างเชื่องช้าน่ารำคาญ พี่ขาม เย็นนี้อยากกินอะไรดี รำเพยจะได้ทำไว้ให้ เด็กสาวยิ้มหน้าใสให้ชายหนุ่ม ขณะเข้ามากินอาหารร่วมกันในโรงเลี้ยงก่อนจะออกไปทำงานในป่า ไม่ต้องลำบากหรอกรำเพย แกงบอนแกงบวบอะไรพี่ก็กินได้ทั้งนั้นแหละ ขามพูดแล้วยิ้มให้เด็กสาวตรงหน้าด้วยสายตาอ่อนโยน รำเพยกลัวว่ากินซ้ำบ่อยๆเดี๋ยวพี่ขามจะเบื่อเสียก่อน รับรองไม่มีเบื่อ ถ้าเป็นฝีมือของรำเพยแล้ว ทำอะไรให้พี่กินทุกวันเป็นเดือนเป็นปีก็ไม่มีเบื่อ เด็กสาวหน้าแดงซ่านด้วยความอายรักคนปลื้ม ดูพูดเข้า ขอให้จริงเถอะพี่ขาม ถ้าวันไหนรำเพยทำไม่อร่อยแล้วอย่ามาว่ากันนะ ขามยังไม่ทันพูดต่อลุงแนบที่ไม่รู้แอบมาข้างหลังตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ขัดจังหวะขึ้นมา เฮ้ย ขาม งานสร้างทางรถไฟเสร็จแล้ว เอ็งอยากไปทำอะไรต่อวะฮะ ขามมองหน้าลุงแนบสลับกับใบหน้าของเด็กสาวที่มีแววตาไม่สู้ดี เออ ที่ไหนก็ได้ครับ แล้วแต่ลุงจะสั่งก็แล้วกัน พูดแล้วรู้สึกเสียใจที่น่าจะขอทำงานใกล้ๆโรงเลื่อยจะได้อยู่ใกล้รำเพย ยิ่งมองไปเห็นหน้าแสดงอาการผิดหวังของเด็กสาว ยิ่งนึกเสียใจอยู่ครามครัน เออ งั้นดีแล้ว ข้าจะให้เอ็งไปช่วยคุมงานชักลากไม้ขึ้นรถทางทุ่งทราย ที่นั่นแม้จะเป็นปางเล็กกว่าคลองตะเกรา แต่ก็มีบ้านให้พัก น้ำท่ามีใช้สบาย เพราะมีลำห้วยไหลผ่าน เอ็งจะไปพรุ่งนี้เลยได้หรือเปล่า ขามมองหน้ารำเพยที่ยืนฟังอยู่ด้วยแววตาสลด ได้ครับ แต่ลุงจะให้เดินเข้าไปหรือ เฮ้ยใครบอก ทุ่งทรายมันใกล้เสียเมื่อไหร่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเอ็งติดรถซุงเปล่าเข้าไปก่อนแล้วกัน มีรถจะตีเข้าไปรับไม้หลายสิบคัน ขามเหลือบไปมองหน้ารำเพย แล้วก็ต้องสะดุ้งกับแววตาเศร้าซึมและคนผิดหวังน้อยใจของเด็กสาว แววตานั้นเหมือนตัดพ้อต่อว่าที่เขาไม่น่าจะตามใจพ่อของเธอ ที่พร้อมจะส่งเขาไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้อยู่แล้ว เอ็งน่าจะขอทำงานอยู่ในโรงเลื่อย แล้วทีนี้จะทำยังไงดี ทุ่งทรายออกไกลอยู่กลางป่าอย่างนั้น กี่วันถึงจะได้กลับมาเจอรำเพยสักที สารบ่นออกมาอย่างผิดหวัง หลังรู้ข่าวจากปากของขามในเย็นวันนั้น ข้าก็เสียดายที่ปากเบาไปหน่อย แต่เชื่อเถอะ ต่อให้ข้าขออยู่ที่นี่ ประเดี๋ยวลุงแนบก็ต้องหาทางส่งข้าไปอยู่ไกลๆอีกจนได้ แก่กันท่าลูกสาวจะตายไป เฮ้ยเสียดายเว้ยข้าก็ขาดเพื่อนไปอีกคน เอาเหล้ามากินแก้เซ็งกันดีกว่า ไม่รู้อีกเมื่อไหร่เองจะได้กลับออกมาอีก ขามหัวเราะอย่างคืนๆขาดข้าเองก็ไม่เดือดร้อนอะไร แต่ข้าสิวะ เมื่อไหร่จะได้คุยกับรำเพยอีก ไปอยู่กลางป่าอย่างนั้นคิดถึงตายเลย เอาอย่างนี้แล้วกัน ข้าจะคอยส่งข่าวให้เอง อยู่ทางนี้ถ้ามีใครมาจีบข้าจะคอยกันท่าไว้ดีไหมวะ สารพูดแล้วกระดกแก้วเหล้าเข้าปาก ขอบใจโว้ยเพื่อน เอ็งดีกับข้าเสมอ ข้าจะไม่ลืมบุญคุณเลย สองหนุ่มนั่งปรับทุกข์กันจนมืดค่ำ เหล้าขาวขวดที่สองหมดไปในไม่ช้า ขามดื่มเข้าไปจนเมา พอเมาแล้วก็เกิดความกล้า อยากจะไปหารำเพยเพื่อออกปากลาก่อนจะไม่ได้พบหน้ากันอีกนาน พอออกปากบอกเพื่อนรักสารก็รับอาสาไปเป็นเพื่อนทันที ถ้าเอ็งอยากจะไปหาเขาจริงๆ ให้ข้าไปเป็นคนคุ้มกันให้แล้วกัน ไม่อย่างนั้นดีไม่ดีลุงแนบยิงเอ็งหมกป่าซะใครจะไปรู้ ข่าวว่าแกก็เสือเก่าคนหนึ่งเหมือนกัน เสือก็เสือสิวะ ข้าจะอุ้มลูกเสือออกจากถ้ำให้ดู เอ็งจะไปก็ได้ แต่ถ้าข้าได้คุยกับรำเพยแล้วห้ามแอบดูนะโว้ย ขามพูดแล้วสะอึกด้วยความเมา รับรองเพื่อนข้าเห็นใจเองโว้ย นึกถึงตอนที่ข้าแอบไปหาแฟนก็แบบนี้แหละ อย่าลืมนะ ถ้ามีโอกาสจะพูดอะไรก็พูดให้หมด แล้วต้องปากว่ามือถึงด้วย อย่ามาทำเป็นสุภาพบุรุษ อยู่ในป่าในดงอย่างนี้ต้องใจถึงแล้วมือต้องไวด้วย สารแนะนำเพื่อนอย่างคนเคยมีประสบการณ์ หลังจากย้อมใจด้วยเหล้าขาวจนเมาได้ที่แล้ว สองหนุ่มก็เดินเลียบเคียงเข้าไปที่หลังโรงอาหาร หมาผอมสองสามตัวที่กำลังแย่งกันกินเศษอาหารตกใจเห่าเสียงดัง แต่เมื่อขามกระเดาะปากเรียก มันก็กระดิกหางเดินเลี่ยงออกไป พอโผล่พ้นมุมอาคารสารก็เห็นรำเพยกำลังนั่งล้างจานอยู่คนเดียว เขาหันมาพยักหน้าให้เพื่อนเกลอ แล้วหลบออกไปยืนคอยอยู่ในเงามืด อุ๊ยพี่ขามตกใจหมดเลย มายังไงมืดๆค่ำๆเด็กสาวอุทานเมื่อหันมาเห็นชายหนุ่มโผล่ออกมาจากมุมมืด คืนนี้พี่คงนอนไม่หลับถ้าไม่ได้มาร่ำลารำเพย พรุ่งนี้เช้าก็ต้องเข้าป่าแล้ว ขามพูดแล้วลงนั่งเบียดกับรำเพย จนเด็กสาวต้องรีบขยับหนี อุ๊ยพี่กินเหล้ามาด้วยเหรอ มาด้วยความเมาหรือเปล่านี่ รำเพยพูดแล้วหันไปมองรอบๆด้วยความไม่สบายใจกลัวพ่อมาเห็น ไม่รู้เป็นเพราะคำสั่งสอนของสาร หรือเพราะเหล้า2 ขวดที่กินเข้าไป ทำให้ขามซึ่งปกติเป็นคนสุภาพเรียบร้อย เอื้อมไปคว้ามือของรำเพยมากุมไว้อย่างรวดเร็ว จนเจ้าตัวตกใจทำอะไรไม่ถูก พี่กินเหล้าก็เพราะกลุ้มใจที่จะไม่ได้เห็นหน้ารำเพยอีกนาน ไม่รู้จะทนคิดถึงได้นานแค่ไหน รำเพยล่ะจะคิดถึงพี่บ้างไหมเนี่ย ไม่พูดเปล่าขามยกมือน้อยๆนั้นขึ้นมาจูบอย่างรวดเร็ว เด็กสาวสั่นไปทั้งตัวหน้าแดงก่ำทำตาละห้อยไม่กล้าสบตาชายหนุ่ม เธอละล่ำละลักออกมาด้วยน้ำเสียงกระเซา พี่ขามอย่าเดี๋ยวพ่อมาเห็น พี่ยอมตาย ถ้าลุงแนบจะยิงพี่ก็ขอยอมตายกับรำเพยตรงนี้แหละมาให้พี่กอดให้หายคิดถึงหน่อยเถอะ พูดจบชายหนุ่มก็ดึงร่างเด็กสาวเข้ามากอด ระดมจูบไปทั่วใบหน้า รำเพยสั่นไปทั้งตัวราวลูกนกหน้าหนาว พยายามจะพูดอะไรออกมาแต่ก็พูดไม่ออกเพราะชายหนุ่มก้มลงจูบราวกับจะไม่ยอมให้หายใจ เสียงหมาเห่าขัดจังหวะขึ้นมากระทันหัน พร้อมกันนั้นสารซึ่งแอบอยู่ในมุมมืดก็กระแอมขึ้นดังๆ แอม รำเพยเอ้ย ล้างจานเสร็จหรือยังลูก ทำอะไรเงียบเชียว ป้ารำพึงส่งเสียงลั่นมาจากในครัวก่อนจะโผล่หัวออกมาดู แม้จะมีอาการมึนเมาและตกอยู่ในอารมณ์เคลิบเคลิ้มลืมตัว แต่ขามก็ยังไวพอรีบโดดออกมาก่อนที่ป้ารำพึงจะทันเห็น เป็นอะไรไปรำเพยนั่งเหม่อเหมือนคนใจลอย รีบๆล้างแล้วจะได้เข้าบ้านดึกเข้าเดี๋ยวยุงมา รำเพยสะดุ้งเหมือนตื่นจากภวังค์ เธอยกมือขึ้นเช็ดริมฝีปากอย่างลืมตัว รอยจูบของชายหนุ่มที่ประทับไว้ยังอุ่นอยู่ไม่รู้หาย มันไม่ได้หยุดเพียงเท่านั้นแต่กลับลุกลามเผาไหม้หัวใจอ่อนไหวบอบบางของเด็กสาวที่บริสุทธิ์ดุจดังกุหลาบแรกแย้ม ให้รับรู้รสชาติของความรักเป็นครั้งแรก ความรู้สึกและอารมณ์รุนแรงนี้ จะประทับแน่นอยู่ในความทรงจำของเธอไปจนชั่วชีวิต ป่าทึบ ถูกรถแทรกเตอร์เกรดไถออกเป็นทางให้รถซุงวิ่งเข้าไปได้ พื้นที่ป่าปิดที่มืดครึ้มร่มเย็นมานับพันปี ถูกเปิดโล่งลงด้วยการโค่นไม้ใหญ่ออกไปก่อน เมื่อขาดไม้สูงใหญ่ให้ร่มเงาเสียแล้ว ไม้เล็กไม้น้อยที่รกทึบอยู่เบื้องล่าง ก็เหมือนกับจะขาดความเยือกเย็นวังเวงลงไปทันที เหล่านกกาที่อาศัยยอดไม้สูงเป็นที่ทำรังวางไข่ ก็ต้องจากไปหาที่อื่น สัตว์ป่าขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่แต่ในดงดิบ พวกกระทิงวัวแดงสมเสร็จและช้างก็พากันหลบหายเข้าไปในป่าลึกด้านใน ทุกวันขามต้องติดตามรถซุงเข้าไปในป่าลึกเพื่อควบคุมดูแลการชักรอกท่อนซุงขนาดใหญ่ขึ้นรถ ทางในป่าดงดิบที่เพิ่งถูกถางลงใหม่ๆ เมื่อนั่งรถเข้าไปต้องได้พบสัตว์ป่าเป็นประจำ ที่มากที่สุดคือเก้งและกวาง นานทีก็มีวัวแดงหรือกระทิงโผล่มาให้ดูสักครั้ง สัตว์ป่าพวกนี้ไม่คุ้นกับการถูกล่ามาก่อน จึงมักไม่ค่อยจะกลัวคน และรถซุงที่วิ่งส่งเสียงดังลั่น ยิ่งยามค่ำมืดลงพอโดนแสงไฟรถส่องหน้า มันก็พากันยืนนิ่งด้วยความตกตะลึง แสงไฟที่สาดจับใบหน้าทำให้ตามันฝ้าฟาง หลายครั้งคนขับรถซุงเปล่าถึงกับขับรถไล่ชนกวางใหญ่จนตาย เนื้อของมันเลยกลายเป็นอาหารโอชะของพวกคนงานไป บ้านพักในปางไม้ย่อยที่ทุ่งทราย เป็นกระท่อมง่ายๆสร้างด้วยไม้ไผ่มุงหลังคาด้วยแฝก ภายในมีห้องนอน2 ห้อง มีชานกว้างไว้นั่งรับลมชมวิว ด้านหลังเป็นลำห้วยเล็กๆที่มีน้ำใสไหลผ่าน หน้าแล้งน้ำอาจจะน้อยจนต้องขุดบ่อไว้ล่อน้ำกลางลำห้วย แต่ก็เพียงไม่นานอาจจะเดือนถึง2 เดือนหลังจากนั้นแล้วก็มีน้ำให้ใช้ตลอด เลยจากบ้านพักของขามที่เป็นหัวหน้าคนงาน มีกระท่อมแบบเรือนแถวหลังยาวเรียงรายไปตามริมห้วย เป็นทั้งบ้านพักของคนงานและคนขับรถซุง มีป้าเหลียวกับลุงเพิ่มสองสามีภรรยา ทำหน้าที่พ่อครัวแม่ครัว หุงหาอาหารให้คนงานกิน เพื่อไม่ให้คนงานมาเสียเวลากับการหาอาหารกินเอง ส่วนอาหารสดและแห้ง ลุงแนบจะจัดการให้รถจิ๊บจากบริษัท วิ่งมาให้อาทิตย์ละครั้ง นอกจากนั้นก็หาผักป่า หรือถ้ามีเวลาว่าง ก็หากุ้งหอยปูปลา หรือหาสัตว์ใหญ่ในป่ามากินได้ตามถนัด บ้านเมืองในยุคนั้นยังไม่มีกฎหมายคุ้มครองสัตว์ป่า การหายิงสัตว์มากินจึงไม่ได้เป็นสิ่งผิดกฎหมาย นานๆครั้งที่อาหารเริ่มขาดแคลน พวกคนงานก็จะขอให้ขามออกไปหายิงกวางมากินเสียที ขามมีอาวุธคู่กายที่บริษัทจัดหาให้ เป็นปืนลูกซองเดี่ยวตราช้าง สั่งพิเศษจากเบลเยียม ลูกปืนก็มีให้เป็นกล่อง เป็นลูกขนาด SG ที่มีเม็ดตะกั่วอยู่ภายใน 9 เม็ด ยิงได้ตั้งแต่ไก่ป่ากระต่าย ชะมด อีเห็น ขึ้นไปถึงเก้ง กวางก็ยังได้ คนงานที่มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเกือบ20ได้กวางมาทีก็กินกันไปหลายวัน กินไม่หมด ลุงเพิ่มก็ตากทำเนื้อเค็มไว้ ส่วนมากแล้ว ขามไม่ต้องออกไปหายิงไกลบ้าน แค่เดินส่องไฟออกไปในป่าหลังบ้าน หรือตามทางลากไม้ ไม่ไกลก็ได้ตัว เพราะสัตว์พวกนี้ไม่ค่อยเคยโดนล่ามาก่อน จึงไม่รู้พิษสงของปืน แต่ขามกลับไม่ชอบยิงสัตว์โดยไม่จำเป็น เข้ามาอยู่ในป่าแล้ว รู้สึกเหมือนสัตว์พวกนี้เป็นเพื่อน ยิ่งต้องเจอหน้ากันแทบจะทุกวัน ยิ่งรู้สึกผูกพันเหมือนกับคนคุ้นเคย